สวัสดีค่ะ พบกับธัญญาผ้าฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะธัญญาจะมาแกะงาน ecoprint ผ้าผืนใหญ่กันค่ะ เดี๋ยวไปแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ลุ้นไปด้วยกันกับธัญญานะคะว่าผืนนี้จะเป็นอย่างไร อันนี้จะเป็นสูตรเกลือฝรั่งนะคะ งาน ecoprint เนาะห่มด้วยน้ำต้มจากล็อกวูดนะคะธัญญาก็ยังไม่เห็นงานเลยนะคะ เรามาแกะงานไปพร้อมๆกันเลยนะ ผืนนี้ผ้าเอ่อกว้างเมตรหกสิบนะคะ แล้วก็ยาวสามเมตรเลย อันนี้ผ้าห่มนะคะ โอ้โห ผืนใหญ่มาก <laughs> เข้ม เข้มสะใจ เพราะว่าผืนนี้จะเป็น เอ่อ น้ำต้มล็อกวูดนะคะ แต่ผ้าจะบางนิดนึงนะ ลุ้นว่าผ้าจะซึมเยอะไหมนะคะ เพราะว่าผ้าผ้าหนาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซึม แต่ผืนนี้จะบางนะ จะเป็นประเภทมัสลีนนะคะ นี่ โอ้โห ล็อกวูดเข้มมากนะคะ เดี๋ยวแกะงานไปพร้อมๆกันกับธัญญาได้เลยนะคะ พี่ๆมาลุ้นกันเลยว่างานจะเป็นเช่นไรนะคะ อลังการ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้ อันนี้ใบอะไรเนี่ย ใบสายหยุดนะคะ นี่ ออกสีส้มเลย ผืนนี้ผ้าจะบางนะคะ ไม่ใช่ผ้าหนาเนาะ เขาก็อาจจะมีซึมนิดนึง เพราะว่าใช้สูตรดีเกลือฝรั่งด้วยก็ลุ้นๆงานนะคะ <laughs> อันนี้สีส้มสวยเลย อันนี้มาดูดอก เอ้ย ใบแคนานะคะ โอ้ แคนาก็สวย แล้วก็อันนี้ทองอุไร อ่า มาแกะใบไม้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้โห สวยมากอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ใบมะระนะคะ นี่ ไม่ใช่ใบมะรุมนะคะ มะรุมเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็อันนี้โอ้โห ใบขี้เหล็กหลวง หรือว่าขี้เหล็กเมกันนะคะ สุวรรณพฤกษานะคะ นี่สวยมาก อันนี้ใบไม้ที่แบบยังไม่รู้ชื่อ แต่ว่าให้โทนสีน้ำตาลนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นแคนานะคะ นี่ สวยมะรุม มะรุม อันนี้จะเป็นใบปีบนะคะ ใบปีบ ก็จะให้ออกโทนสีส้ม อันนี้เป็นใบปีบ ทุกทีจะใช้สูตรผสมนะคะ มอแดนผสมดีเกลือฝรั่ง แต่อันนี้จะใช้แค่ดีเกลือฝรั่งอย่างเดียวนะคะ โอ้โห สวยมากแคนา ว้าว ให้เหลืองสลับเขียว <laughs> สวย สวยเลย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทองอุไรนะคะ สูตรดีเกลือฝรั่งจะไม่เหมือนกับสูตรมอแดนผสมนะคะ ทุกทีธัญญาใช้สองสูตรผสม โอ้โห อันนี้สวย อันนี้ใบหางนกยูงนะคะ วิธีขาเนี่ยค่ะ ว้าว น่ารัก สวยงาม นี่ก็จะเป็นใบไม้รูปหัวใจ แล้วก็ใบมะรุม โอ้ อันนี้ใบอะไรไม่รู้สวยมาก แข็งแข็ง อันนี้ก็จะเป็นใบไม้รูปหัวใจ โอ้ ก็จะเป็นสีเขียว อ่า เดี๋ยวมาแกะใบนี้กันเลย อันนี้เป็นใบป๋อนะคะ นี่ อุ้ย สวยมาก ให้โทนเขียวเหมือนสีครามเลย อือหือ ผืนนี้คือสีแปลกมากนะคะ นี่ธัญญาใช้ล็อกวูดแบบเข้มข้นเลยนะคะ ในการห่มสี อันนี้ใบอะไร ใบสีน้ำตาล อันนี้จะเป็นแคนานะคะ นี่ โอ้โห แคนาสวยมาก พี่ๆ ออกเหลืองแกมม่วงนะคะ นี่ เหลืองแกมเขียวแกมม่วง แล้วก็สีส้มๆก็จะเป็นดอกก้นจ้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นทองอุไรค่ะ อันนี้ดอกของทองอุไรนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแคนาค่ะ อันนี้จะเป็นสุวรรณพฤกษา ผ้านี้มันต้องแกะแบบนี้ เพราะผ้าเขาแบบจะหนาก็ไม่หนาจะบางก็ไม่บาง อันนี้คล้ายๆกับใบก้างปลานะคะเนี่ย แต่ว่าสีเขาไม่ใช่ออกสีส้มเนาะ อันนี้ใบแคลค่ะ อ่า อันนี้ใบอะไรเอ่ย ว้าว อันนี้เป็นขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กใบกลม ใบลีนะคะ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กบ้าน โอ้ อันนี้ใบ ใบให้โทนน้ำตาล ส่วนอันนี้ใบปีบนะคะ นี่เป็นแค อันนี้จะเป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กป่านะคะ ขี้เหล็กป่า ส่วนใบแหลมๆจะเป็นขี้เหล็กอเมริกัน หรือว่าขี้เหล็กหลวงนะคะ ว้าว อันนี้ใบเพกาค่ะ อันนี้หนานเฉาเว่ย โอ้โห สวยมาก colorful <laughs> อันนี้จะเป็นทองอุไรนะคะ ทองอุไร อุ้ยพี่ๆ อันนี้ใบมะรุมให้ออกโทนม่วง เออ โทนส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนานเฉาเว่ย ป่าช้าเหงานะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่า ยี่หร่ารสร้อนแรง หรือว่าใบจันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กป่านะคะ สวยมาก โอ้โห นี่ดอกก้นจ้ำ ใบไม้รูปหัวใจ นี่สวยมาก โอ้โห อันนี้ใบป๋อ สวย <laughs> โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น สวยมาก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นดอกก้นจ้ำ อ่า อันนี้นะคะ เป็นใบหนานเฉาเหวย โอ้โห เขียวสวยเลยอะ สูตรดีเกลือฝรั่ง สีเขาจะไม่เหมือนสูตรผสมนะคะ นี่คือสีใบไม้ก็แบบว่าเปลี่ยนไปเลย โอ้โห ใบหางนกยุง หรือว่าใบซอมพอนั่นเองนะคะ สวย ต่อไปใบเพกาค่ะ โอ้โห ใบเพกายิ่งใบที่มีหนอนแกะกินก็จะยิ่งสวยเลยนะคะ ส่วนใบมะรุม มะรุม นี่ โอ้โห ใบจันทร์นี่งามงาม ใบยี่หร่านะคะ นี่ยี่หร่า ก็อันนี้ก็เป็นหนานเฉาเหวย โอ้ย หนานเฉาเหวยทำไมสวยอย่างนี้เล่นแบบศิลปะมากเลยอะค่ะ อือหือ ผืนนี้ สวยแปลกๆ เพราะเป็นอิทธิพลของสูตรดีเกลือฝรั่งนะคะ อ่า มาดูขี้เหล็กป่ากันนะคะ ขี้เหล็กป่าก็สวย อุ้ยใบแคล ใบแคลก็สวยมาก อืม อันนี้เพกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาลนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูเจียวกู้หลานกันค่ะ โอ้โห เจียวกู้หลานสวยมาก อืม ใบเขาแบบว่าเล่นลายให้ดูเป็น เป็นศิลปะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบ ขี้เหล็กอเมริกันนะคะ นี่เขาจะไม่เหมือนที่ขี้เหล็กป่านะคะ นี่ค่ะ ระหว่างขี้เหล็กป่ากับขี้เหล็กอเมริกันนะคะ นี่สุพรรณกนิกา สุพรรณพฤกษา <laughs> ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาเฉยเลย อันนี้ใบไม้ให้สีน้ำตาล โอ้โห ใบใบมะรุม มะรุมนี่ออกส้มนะคะ ปกติมะรุมนี่เขาจะไม่ค่อยให้สี แต่สีเขาก็ออกสวย สวยมากคืนนี้ ว้าว อันนี้ขี้เหล็กป่านะคะ แคนา ทองอุไร เดี๋ยวปัดดีกว่า เรียนสถาปัตย์เอา <laughs> นี่ โอ้โห แคนาก็สวยนะคะนี่ ว้าว ทองอุไร ทองอุไรก็สวยค่ะ อันนี้ขี้เหล็กเมกัน หรือว่าขี้เหล็กหลวงนะคะ นี่ใบเขาจะแหลม อันนี้มีเงาด้วยนะคะ โอ้โห ใบยูคาลิปตัสสีส้มสวยเลย พี่ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีต่างๆ colorful มากนะคะ เหนื่อยตอนทำแต่ว่าเอ่อหายเหนื่อยตอนแกะเนาะ มาลุ้นงานตอนแกะนะคะพี่ คือ ดีต่อใจ นี่ใบไม้ที่ให้ ออกน้ำตาล วันนี้ก็มีใบไม้ใหม่ๆ ก็มา สองสาม ชนิดที่ไม่รู้จักนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะรู้จักอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นใบไม้ชนิดใหม่ที่ไม่รู้จักแล้วก็ทดลองนะคะ อุ้ยอันนี้แปลก ใบนี้ คล้ายๆกับก้างปลาแต่ไม่น่าใช่แต่ใบแหลมกว่าก้างปลา อันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> คือฟอร์มใบเขาสวยดีก็เลยลองเอามาทำดูนะคะ โอ้ แคนามาแปลก ให้สีแปลก <laughs> แคนานี่มาแปลก ปกตินี่จะออกเขียวนะคะ อันนี้คือออกน้ำตาลนะคะ ก็ มะรุม มะรุมก็สีแปลกให้สีแปลกดีเหมือนกันนะคะ นี่เป็นขี้เหล็กเมกันนะคะ ขี้เหล็กหลวง ใบสายหยุด โอ้โห สายหยุดเขาแอบ ส้มแกมม่วงแกมเขียวมาครบทุกสีเลย อ่า นี่ขี้เหล็กหลวง โอ้โห ผืนนี้สวย นี่ใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาล โอ้ มาดูหนานเฉาเว่ยกันนะคะ สวยมาก ที่แต่งใบเล็กๆนี้ก็จะเป็นใบมะรุมนะคะ นี่ก็จะเป็น ใบปีบนะคะนี่ ปีบก็จะออกสีแปลกๆนะคะ โอ้ อันนี้เป็นเครือของเกี่ยวกู้หลานมาเป็นเครือเลย สวยมาก โอ้โห เกี่ยวกู้หลานนี่สวยจริงเลยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย แคนาค่ะ โอ้ แคนาสวยมาก อุ้ยเกี่ยวกู้หลานทำไมสวยอย่างนี้ น่ารักมาก โอ้โห ดูแบบตื่นเต้นอะ น่ารักตะมุตะมิบอกไม่ถูก สวยตื่นตาตื่นใจ เวลาแกะออกมาแล้วแบบว่ามัน มันฟิลมันคือแบบโอ้ยจิตใจเบิกบานบอกไม่ถูกเลยนะคะเนี่ย ยิ่งเห็นผลงานแล้วก็เห็นใบไม้ตอนเขาเปลี่ยนสีมันแต่ละสูตรเนี่ยคือเขาให้สีไม่เหมือนกัน คือมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากนะคะ มหัศจรรย์ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะนี่ แต่ละสูตรใบไม้ก็เปลี่ยนสีไม่เหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นทองอุไรนะคะ อันนี้เป็นดอกของทองอุไรด้วยนะคะ อันนี้สุวรรณพฤกษา อื้อหือ สวยเวอร์ ว้าว สวย อันนี้ใบ อันเนี้ย อะไรนะ ป่าช้าเหงา เดี๋ยวมาดูใบ เอ่อ ทองอุไร ดอกและใบนะคะ นี่ ดอกทองอุไร แล้วก็ใบทองอุไรนะคะ ส่วนสีส้มอันนี้ก็คือจะเป็น ใบอะไรนะ ยูคาลิปตัส นี่ หอมมาก ใบยูคาลิปตัสนะคะ นี่ทองอุไร ลืมแกะทองอุไร นี่ใบเกี่ยวกู้หลานนะคะ อันนี้ใบสะเดา นี่ใบแคล โอ้ ใบแคลก็สวย นี่เกี่ยวกู้หลาน อันนี้ก็จะเป็นใบแคนานะคะ นี่สวยมาก นี่ก็เป็นทองอุไร ใบไม้รูปใจ สีส้มๆก็จะเป็นดอก เอ่อ ก้นจ้ำนะคะ นี่ก็จะเป็น ใบ มะระมะรุม มะรุมมะตุ้ม ใบมะรุมก็จะแกะยาก นี่ก็เป็นทองอุไร อันนี้เป็น ขี้เหล็กป่า ก็ โอ้ เพกาสวยมาก เพกา นี่ อันนี้ก็เพกานะคะ อือหือ นี่ก็จะเป็นใบหางนกยุงค่ะ อ่ะ สถาปัตย์ไปเลย อันนี้ใบส้มสุก นี่ค่ะ ส้มสุก อือหือ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ผืนนี้คือสวยมาก ลุ้นๆนะคะว่าผ้าผืนนี้เขาจะติดสีไหม เพราะว่าเคยใช้มัสลีนแล้วแบบว่าสีไม่ค่อยติดที่เลยเอามาทำผ้าโพกหัวนะคะ แต่ผืนนี้สีโอเคอยู่นั่น ติดสีได้ดีมาก